ตอนนี้ พามาดูแซมสัน แซมสัน เห็นอะไรไม่รู้ ดูสิ วนๆอยู่ตรงนั้น นานแล้ว ตรงนั้นจะมีสังกะสี สังกะสีแล้วก็ถุง ไม้ เศษไม้ หรือว่าจะพบงูหรือเปล่าก็ไม่รู้ แซมสันเนี่ยจะเป็นนักล่า นักล่าที่ยอดเยี่ยม เขาจะชอบล่ามากๆ เป็นกิจกรรม ยามว่างของเขา ดูสิ ตรงนั้นจะเป็นถุง อาหารนั่นแหละ ที่เอามาปรับเปลี่ยนใส่ ใส่ ไม้เศษไม้ไว้ แซมสันเห็นอะไรครับ ภาวนาอย่าให้เป็นงู เออ โกลเด้นมาช่วยละ มีเพื่อนมาช่วย ช่วยหน่อยครับ ผมช่วยหน่อยครับ แซมสันเจออะไรครับ หืม แซมสันเจออะไร ดูสิ ก็พังเครื่องซักผ้าแม่หมดเลย พังเครื่องซักผ้าแม่ นี่คุมไว้ก็ไม่อยู่ เครื่องซักผ้า ก็จะหาอะไรของเธอไม่รู้ โกลเด้นมาช่วยแซมสันแล้ว โกลเด้น โกลเด้นมาช่วยแซมสันหาอะไรเนี่ย เร็ว โกลเด้น ไป ช่วยแซมสันหาอะไร เดี๋ยวดูความ อีกแล้วเครื่องซักผ้านั่นน่ะแซมสัน ไม่มีหรอกเครื่องซักอยู่ในนั่นน่ะไม่มี น่าจะเป็นหนู หาหนูฮึ หรือหางู มาช่วยอีกตัวแล้ว ลิลลี่มาช่วยแซมสันเหรอ ลิลลี่มาช่วยแซมสัน หาอะไรไม่รู้หาหาไม่เจอ ไหน <laughs> ตกใจ มันเป็นผ้าที่ยังไม่ได้ซัก ที่อยู่ในกองผ้าแซมสัน จมูกเขาจะได้กลิ่นดีมาก แซมสันให้ได้หนูนะ อย่าได้งู น่ากลัวงู งูอยู่ใต้เครื่องซักผ้า อยู่ข้างบนไม่มีข้างบนไม่มี อืม ไม่มีแซมสันข้างบนไม่มี ในกองผ้า ยังไม่ได้ซัก ไปละ ไม่รู้พิกัดละ พิกัดตรงไหนไม่รู้ละ แต่ก็ยังวนๆอยู่เนี่ย รอบๆเครื่องซักผ้านี่แหละน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วครับ น่าจะอยู่ตรงนี้เลยครับ แซมสันบอก ได้กินอยู่ตรงนี้ อันนี้ สุนัขนักล่า ชอบล่าเขาจะเป็นอย่างนี้เขาไม่อยู่เฉยๆ พอแล้วแซมสันแซมสันไม่ไม่เอา แซมสันเครื่องซักผ้าไม่มีหรอก ไม่มีไม่มี สุนัขนักล่า ชอบล่า ไม่อยู่นิ่ง แซมสัน ไปที่กองไม้เหมือนเดิม อืม เจออะไรไหม แซมสันก็วนๆอยู่นี่ วนอยู่ตลอด เข้าไปข้างใน เอ้า อ้อมออกตรงไหน แซมสันหาย ไม่เห็นแซมสันแซมสันไปไหน อืม เจอหรือยังแซมสันได้หนูหรือยัง ฮะ ได้หนูหรือยังครับ วนไป วน วนอยู่กับเครื่องซักผ้าเครื่องนี้ น่าจะอยู่ในเครื่องซักผ้าหรือเปล่า อืม ไม่เจอหรอกแซมสัน ลิลลี่ก็จะช่วยเขาอีกแรงนึง ลิลลี่ น่ะ วนมาที่กองไม้อีกแล้วกองไม้ ตกใจ ตกใจอะไร จมูกไวมากแซมสัน นี่ก็จะเป็นกระถางต้นไม้ ถางต้นไม้ ดมดมดม ก็ จะเจอไหมล่ะแซมสันฮะ แซมสันจะเจออะไรไหมล่ะ ไงแซมสัน ไม่มีหรอก มีหมานักล่าเป็นอย่างนี้เลย เจออะไรไหมล่ะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว แซมสันพอแล้วแซมสัน